สวัสดีครับ ArmyReview คลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมารีวิวโรงแรมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเช่าโรงแรมที่เมือง Salina รัฐแคนซัสนะครับซึ่งชื่อโรงแรมว่า Motel 6 นะครับก็ราคาต่อคืนตกอยู่ที่ เกือบ60 เหรียญนะครับเราเช่ามา 1 คืนนะครับ โรงแรมเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับก็อยู่ติดกับถนนเมนหลักนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างข้างในห้องพักนะครับก็สำหรับผมเองถือว่าสวยเลยนะครับ พอเราเข้ามานะฮะก็จะเห็น อันแรกเลยนะครับด้านซ้ายอันนี้คือประตูของเรานะฮะ เข้ามาเสร็จก็ มีเตียงผมชอบสีของเตียงนะครับเพราะว่าไปหลายๆที่เนี่ยเตียง สีค่อนข้างเก่าๆอันนี้ก็ถือว่าดีไซน์ค่อนข้างสีสดใสขึ้นมาหน่อยนะฮะเหมือนกับได้รับการ renovate แล้วนะครับ อันนี้ผมจองมาเป็นห้อง เตียงเดี่ยวนะครับเป็น king bed นะครับก็คือไซส์ king นะฮะแล้วก็ จากเตียงนะฮะเราจะเห็นหน้าต่างแล้วก็มีเครื่องทำความร้อนทำความเย็นตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีหมอนให้2ใบนะครับ ถัดมาก็เป็นตั่งนะครับข้างหัวเตียงเหมือนเดิมนะฮะ ถัดมานะฮะก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นี่ใหญ่มากชอบเลย กระจกบานใหญ่นะฮะ บานใหญ่แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวโต๊ะนั่งทำงานได้นะครับ แล้วก็มีทีวี จอใหญ่ให้นะฮะทีวีเท่าที่ไปโรงแรมราคาประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีทีวีจอใหญ่ หรือแบบรุ่นจอแบนนะฮะอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับทีวีก็ไม่น่าเกลียดนะครับแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่าเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะฮะ ถัดมาก็เป็นชั้นนะครับแล้วก็มีไม้แขวนเสื้อให้นะครับ แล้วก็มีเตาไมโครเวฟให้นะฮะ ที่สำคัญมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่วางกระเป๋านะครับ ถัดมาครับเป็นโซนห้องน้ำผมชอบมากเลยนะจริงๆสิ่งที่ชอบสุดก็คือพื้นนะครับรู้สึกว่าพื้น ลายไม้เนี่ยมันทำให้ดูสบายตาและก็ดูร่มรื่นดีนะครับ ต่อมาเป็นซิงค์นะครับเป็นซิงค์ล้างมือซิงค์ล้างหน้านะครับแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ให้นะครับ นี่ชอบดีไซน์ตรงที่ผ้าขนหนูนะฮะ ใส่มาให้เราเรียบร้อยนะครับอย่างนี้เลยแล้วก็มีแก้วกาแฟให้แต่ว่าไม่มีกาแฟให้นะ แล้วก็มีถังขยะอยู่ด้านล่างหนึ่งอันนะครับ ถัดมาก็เป็นห้องสุขานะครับ ก็เป็นชักโครกนะครับ เหมือนเดิมแล้วก็มีที่ เช็ดเท้านะครับ แล้วก็มี ที่อาบน้ำผมชอบอ่ะรู้สึกว่าเขา ตั้งใจทำมาดีนะแบบซื้อมาเลยเขาเรียกอะไรติดตั้งนะแล้วก็ ถือว่าสะดวกดีแบบเนี้ย น้ำไม่กระเด็นด้วยนะครับนี่เขาเป็นสัดเป็นส่วนมีที่จับให้เรียบร้อยนะครับ ขอดู shower ตรงไหนอ๋อ shower อยู่ตรงนี้นะฮะซ่อนอยู่ ถือว่าบริเวณห้องน้ำก็โอเคเลยนะครับไม่ได้คับแคบ และก็กว้างขวางนะครับ ห้องก็ดูเป็นสัดเป็นส่วนนะครับจริงๆนะที่นี่ตอนแรกมี สระว่ายน้ำด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่จริงๆมันเลยมาแล้วแหละนิดหนึ่งเขาก็เลยแต่เขาก็ยังปิดอยู่นะครับไม่ได้เปิดให้ใช้บริการนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ถามเขาว่ามีห้องออกกำลังกายอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มีนะครับก็เป็นแบบพื้นฐานเบสิกทั่วไปก็เป็นห้องพักเลยนะพักก็คือพักนะแล้วก็โอเคเลยนะครับ ห้องนี้ก็จองมา Agoda เหมือนเดิมนะครับเป็นแฟนคลับ Agoda นะครับก็ โชว์ห้องให้ดูนะครับ ก็ยังไงวันนี้ArmyReview รีวิวโรงแรมลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย